ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้ตกใจเหมือนกันที่เห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น วันนี้เรามาเพื่อทำงานการเมืองใหม่ ทำงานการเมืองไม่ใช่มาเพื่อเล่นการเมือง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพี่น้องคงเห็นแล้วสี่ปีจากนี้ไป จะต้องดีกว่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเมืองตรังซึ่งเป็นเมืองที่มีทรัพยากรมีบุคลากรคนตรังที่มีความรู้ความสามารถและมีสิ่งที่เป็น ดังๆของเมืองตรังเยอะมากหลังจากนี้ไปเมืองตรังต้องดังกว่าเดิมครับอ๋อต้องปังกว่าเดิมแน่นอนครับในส่วนนี้ทีม ตรังพัฒนาเมืองตรังประกอบด้วยบุคลากรที่จะมาร่วมทำงาน และเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนร่วมมาเป็นเจ้าของทีมเพราะแน่นอนว่าในส่วนของเราก็คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของภาคเอกชนที่มาทำเมืองตรังให้ดังกว่าเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เรา มีความหนักใจกับ
ครับ เรามีนโยบายทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับที่จะ นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน
คู่แข่งที่เป็นเพชรแชมป์เก่าทีมกิจวงวงชนนี้เรามีความหนักใจเปล่าครับ
ด้วยความเคารพนะครับเราตั้งใจมาทำงานทางการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนชาวตรังผมคิดว่าเป็นประชาชนเพราะฉะนั้น ในระยะเวลาที่เหลือจากนี้ไปต้องกราบเรียนพี่น้องชาวตรังว่าช่วงระยะเวลาการหาเสียงมาสั้น ผมเชื่อว่าท่านได้รับฟังนโยบายจากเราแล้วท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าของเมืองตรัง
อะไรเป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ที่ตัดสินใจหรือว่าโค้งสุดท้ายลงสมัคร
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้รับความสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับอยากเห็นการเมืองในจังหวัดตรังมีทางเลือกนะครับขอบคุณมากนะครับคง
อ่ามีมี big surprise ไหมครับมีหมัดเด็ดไหมในการเลือกตั้งครั้งนี้
เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับยุทธศาสตร์นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อน
ขอคำยืนยันอีกนิดนึงว่า
ครับ
ประชาธิปัตย์ทั้งคู่นะครับงานนี้มีมวยล้มไหม
ครับ นะครับว่าเราจบในเรื่องอื่นกันนะครับแล้วเรามาแข่งขันกันโดยส่วนตัวผมคิดว่าเรามาแข่งขันทำความดีทำให้กับจังหวัดตรังนะครับกลุ่มพัฒนาเมืองตรังไม่ได้เป็นประชาธิปัตย์แต่มาจากความสนับสนุน
ถ้า
ของคนทุกส่วนครับขอบคุณมาก
ครับถ้าการแข่งขันเข้มข้นนะครับจะมีการร้องเรียนกันไหมครับสนามเนี้ย
ครับ อันนั้นมันยุทธศาสตร์การหาเสียงนะครับคงตอบไม่ได้
ครับวันนี้ท่านท่านสาธิตนะครับท่านสาธิต
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ๋อ
จะมีข้อกฎหมายยกเว้นเนี่ยครับตอนนี้
มาตราสามสิบสี่พูดชัดอยู่แล้วครับครับนะขอบคุณมาก
ครับตอนนี้ถือถือว่าเราเราเสียเปรียบไหมตรงนี้ครับ
อ๋อไม่เป็นปัญหาครับมันเป็นเรื่อง
ครับมีมียุทธศาสตร์นี้ด้วยใช่ไหมครับ
เพราะผมเป็นคนบ้านบ้านรู้อยู่คนตรังรู้อยู่สาธรนี่ค่ำไหนก็นอนได้
ครับ
แล้วภาคประชาชนก็รู้อยู่เขาเทือกเขาพระผ้าพื้นที่โฉนดชุมชนก็พื้นที่นอนโอเค
สู้สู้
การเมืองนะครับเป็นเรื่องที่มาแข่งขันทำความดีนะครับอาสามาแล้วตั้งใจมาแล้วต้องทำเต็มที่เพื่อชาวเมืองตรัง
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมากครับ